วิเคราะห์บอลเต็งทีเด็ดบอลสเต็ปสามประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ถ้าใครอยากเจี๊ยบมากกว่าเจ๊ง กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการลงทุนดีๆแบบนี้ทุกวันฮะก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับใครที่อยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็ไลน์แอดป๋าเจมส์ด้วยนะฮะ เมื่อวานบวกกันไปเต็มๆเลยเนาะ สเต็ปก็แตกหลายใบเลยนะครับ แล้วก็บอลเดี่ยวบอลเต็งก็กินมันเยอะมากฮะเซียนทุกท่านโคตรดีเลยครับเมื่อวานนี้รวมถึงป๋าเจมส์ด้วยนะฮะ ใครยังไม่อยู่ในไลน์กลุ่มเรียนเชิญนะครับ ทักทายป๋าเจมส์มาได้ที่ ไลน์ แอด เจ เอ เอ็ม แปดแปด หรือกดลิงก์ปักหมุดในคอมเมนต์มาได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อ่าสามตัวเต็งของวันนี้ เรามาสรุปผลของวันที่ ยี่สิบเก้า กันก่อนเลยฮะ คู่แรกครับป๋าเจมส์ให้เคโมเนเซ่ต่อที่ราคาเสมอเนาะก็ชนะซาโอโลมา สามสอง จวบๆจ้า คู่ที่สองครับให้ลองเกตาเฟ่ไป โดนจากคู่นี้โอ้โหขังข่าวบาเลนเซียมาเล่นอะไรตานี้ แต่ก็ว่านะมันทำแม่งทำแม่งมันปอขาวอะเนาะแล้วขาวแบบขาวจั๊วเลย แต่ฟอร์มเกตาเฟ่ดีชิบเป่งเลยต้นอ่าสองเกมแรก สรุปน้ำไม่ได้หลอกครับป๋าเจมหลอกตัวเองเลยเนาะ <laughs> ต้องขออภัยไปครับสำหรับคู่ที่สองส่วนคู่สุดท้ายครับป๋าเจมให้อยู่ ลองซังเปาลีไปฮะ ก็จวบจ้าซังเปาลีกดไปสองตุง ก็เข้าสองตายหนึ่งต้องขออภัยใครจัดไปเล่นบอลสเต็ปอะเนาะแต่ว่าใครฉีกไปเล่นบอลเดี่ยว รับรองว่ากำไรทุกวันครับสำหรับหน้าช่องป๋าเจมเนาะ ในไลน์กลุ่มไลน์แอด รับรองได้ว่าบวกกันทุกวันจะมากน้อยแล้วแต่ โอเคครับก็สรุปของวันที่ยี่สิบเก้าประมาณนี้ฮะ ส่วนทีนี้เรามาดู สามคู่สามตัวเต็งจากพรีเมียร์ลีกกันบ้างครับ ปกติจะเป็นสามคู่สามลีก แต่วันนี้โอ้โห มีแต่ทีมใหญ่ๆ น่าเล่นทั้งนั้นเลย ก็จัดไปฮะสำหรับลีกที่มีความนิยมมากที่สุดครับ อย่างพรีเมียร์ลีกคู่แรกครับเซาท์แฮมป์ตันกับแมนซิตี้ คู่ที่สองฟอเรสต์กับเวสต์แฮมครับสองคู่นี้เตะกันตอนสองทุ่มตรงนะฮะ พอจบแล้วปุ๊บ รับชมลิเวอร์พูลต่อเลยครับกับอาร์เซนอลตอนสี่ทุ่มครึ่งฮะอ่ะเราไปดูข้อมูลของคู่แรกกันเลยดีกว่าครับไบรตันเปิดบ้านพบการมาเยือนจากแมนซิตี้สิบครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาครับไบรตันชนะเพียงแค่สอง เสมอสอง แล้วก็ แพ้ไปถึงหกขอโทษครับ ว่าเจมเพิ่งทานอิ่มๆมา <laughs> เวลาทานอิ่มแล้วเป็นอย่างนี้ลมมันตีเนาะ แต่สองครั้งสุดท้ายครับไบรตัน ไม่แพ้หาชนะในบ้านมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเยือนเสมอมาหนึ่งครั้งด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้กดไบรตันไม่ได้เลยดีกว่าแต่ฤดูกาลนี้ครับไม่รู้จะเป็นไงฮะเราต้องคอยเชียร์กันครับ ฟอร์มโดยรวม ห้า นัดของไบรตันครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับ โดยนัดล่าสุดฮะไปเยือนออกฟอร์ดในบอลคาราบาวครับ กดไป หก ตุงเลย โอ้โห โคตรโหดอ่ะ แล้วก็พรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดครับไปไปแพ้เอเวอร์ตันคาบ้านมาเลย โอ้โห สองศูนย์ แล้วเปิดบ้านเสมอฟูลแลมมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งฮะไบรตันยังไม่เฉิดฉายนะปีนี้ สอง นัดแรก แต่ว่า แมตช์นี้จะเป็นไงไม่ทราบครับ ธรรมชาติของไบรตันชอบค่อนข้างชอบเล่นกับทีมใหญ่ด้วยเนาะฤดูกาลที่แล้วครับ สิบ นัดในบ้าน ชนะคาลังมา ห้า เสมอ สาม และแพ้ สอง เกมฮะ เนี่ยชอบเล่นกับทีมใหญ่อย่างว่าดูดิชนะลิเวอร์พูล สามสอง เสมอนิว กดเวสต์แฮมมา ก็ต้องบอกว่าเล่นในบ้านสถิติอ่าสถิติสถิติค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับ ไม่ได้ดีจัดแต่ว่าไม่ได้ถือว่าแย่เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูฟอร์มของแมนซิตี้กันดีกว่าครับ ห้า นัดโดยรวมครับชนะถึง สาม เลย เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อุ้ยเท่ากันเลยเว้ย โดยนัดล่าสุดครับพระป่าคว่ำแน่ๆครับแมนซีโดนสเปอร์คาบ้านเลย สอง ตุง ส่วนพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับ ชนะวูฟในบ้านวูฟไป สี่ ประตูต่อศูนย์เลย เหมือนกับจัดทีมของแมนซิตี้ตอนนี้ยังไม่ลงตัวครับ ช่วงต้นฤดูกาลไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้เนาะแมนซิตี้ส่วนใหญ่เปิดมาก็จัดจ้านเลย มาทีนี้เรามาดูในการเล่นทีมเยือนของเขา สิบ นัดนะฮะ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งตามสไตล์แมนซิตี้แหละฮะ ผลงานการเล่นทีมเยือนก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนกันครับว่า สอง เกมที่ผ่านมาเป็นไงฮะ เจ้าบ้านครับไบรตันแข่ง สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฮะ ยิง หนึ่ง เสีย สาม ส่วนแมนซิตี้ครับ แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สี่ เสีย สอง มี สาม แต้ม ไบรตันมีแค่ หนึ่ง แต้มเองเนาะ ส่วนทางด้านของราคาน้ำนั้นต้องบอกว่าราคาไหลลงฮะ ก่อนหน้านี้ราคาส่วนใหญ่อยู่ที่ครึ่งควบลูกครับ ลบสิบ หรือลบลบห้าโดยเฉลี่ยเนาะประมาณ โดยทางด้านแมนซิตี้ไปเยือนแล้วต่อนะฮะ แต่ณปัจจุบันครับราคาครึ่งครึ่งควบลูกแทบจะไม่มีละ ทุกสำนักเลยส่วนใหญ่จะอยู่ที่เปิดมาครึ่งลูกเองครับ ครึ่งลูกก็ประมาณลบสิบฮะไหลไปสามกิกเลยเนาะ บางสำนักก็เปิดครึ่งลูกขาวครับ มีสองราคานี้ฮะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนราคาหน้างานแมนซิตี้ต่อราคากลางอยู่ที่ ครึ่งลูก ลบสิบครับ น้ำได้เก้าเอ็ดส่วนรองจะได้อยู่เต็มฮะ ราคาที่สองครับครึ่งครบลูก ลบห้า น้ำลบอยู่ที่แปดสิบห้าครับรองจะได้เจ็ดสิบหก ส่วนอีกราคาทางเลือกครับเป็นปอปอฮะ ปอบวกสิบ ต่ออยู่หกเก้าครับส่วนรองจะได้น้ำลบอยู่เจ็ดสิบแปดเลย จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับถ้าเป็นฤดูกาลที่แล้วเนาะแมนซิตี้ไม่ต่อราคาแปลกแบบเนี้ยคู่นี้มันแปลกมากราคาต่อแค่ครึ่งลูกปกติแมนแมนซีแม่งไปเยือนน่าจะมี ควบขาวหรือลูกหนึ่งด้วยซ้ำอย่างต่ำๆเลยต้องมี ทั้งที่ไบรตันเนี่ยเล่นไม่ค่อยดีเลยสองนัดแรก เพราะฉะนั้นราคาแปลกๆต่อน้อยๆแบบนี้โดยอ่าโดยเฉพาะที่เป็นแมนซีเนี่ย บางคนถ้าโดนหลอกราคาหุยต่อน้อยเว้ยแม่งน่าอยู่อยู่อยู่ไปส่วนใหญ่ใต้ ไอศาสตร์ของบอลราคาแปลกนี่มีอยู่จริงนะฮะท่านท่านลองสังเกตดูเอาเองนะคือเนี่ยทีมที่ใหญ่มากๆอย่างแมนซีเก่งกว่ากันเหนือกว่ากันเยอะเลย แต่ต่อไปตั้นแค่ครึ่งลูกเงี้ยมันเขาเรียกว่าราคาค่อนข้างแปลกฮะ แล้วน้ำก็ไหลลงจริงๆฮะไหลลองไหลไหลไหลจะครึ่งควบลูกลบสิบมาเป็นครึ่งลูกขาวครึ่งลูกลบสิบเลย ก็ไหลไปประมาณสามกิกเลยเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าจากประสบการณ์ของป๋าเจมส์ป๋าเจมส์เชื่อว่าคู่นี้ครับให้อยู่ ไบรตันฮะให้ลองไป ที่ราคา เอาครึ่งลูกเลยวัดวัดแม่งไปเลย หรือใครรับความเสี่ยงน้อยๆหน่อยก็อาจจะอยู่ลองครึ่งควบลูกก็ได้ถ้า แพ้เม็ดหนึ่งก็โดนหูหนึ่งแต่น้ำจะได้แค่เจ็ดสิบหกเนาะ ถ้าลองนี่น้ำได้เต็มเลย เต็มใบเลยแบงค์แดงนี่ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับชอบเจ้าบ้านไบรตันกดหนึ่งฮะ ชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้กดสองหรือจะพิมพ์มาเป็นไบรตันแมนซิตี้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ หรือใครขี้เกียจไม่ชอบสองคู่นี้มีทีเด็ดคู่อื่น อยากนำเสนอหรือว่าพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์นะฮะ ป๋าเจมส์ฝากขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกคอมเมนต์เลยครับเผื่อใครเพื่อนๆที่ฟังในช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงแล้วอยากจะเอาลอกเป็นการบ้านก็ได้หรือว่าอาจจะมาดู แนวโน้มทิศทางชอบเออเพื่อนๆชอบทางนี้เยอะไว้อาจจะไปด้วยการตัดสินใจง่ายขึ้นครับ ป๋าเจมส์ฝากแบ่งปันกันด้วยนะฮะ หรืออีกช่องทางหนึ่งครับถ้าอยากได้คู่อื่นมากกว่าสามคู่ที่ป๋าเจมส์จัดให้หน้าช่องนี้ฮะ ทักทายป๋าเจมส์มาได้ที่ เจ เอ เอ็ม แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ในไลน์แอดป๋าเจมส์ป๋าเจมส์ก็มี บอลเดี่ยวบอลสเต็ปแจกไว้ให้ในกลุ่มอยู่แล้วครับส่วนใครอยากเข้า วี ไอ พี ครับมีเซียนหลายท่านครับคอยวิเคราะห์แล้วก็เสิร์ฟทีเด็ดเหมือนกับป๋าเจมส์ฮะ สถิติของในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ก็บวกกันไปทุกวันครับมันหมานฮะทักทายป๋าเจมมาได้ที่ไลน์แอดตรงนี้ครับเห็นไหมเขียวๆตรงนี้ เจ เอ เอ็ม แปดแปด หรือเขียดพิมพ์ครับ กดลิงก์ปักหมุดในคอมเมนต์มาได้เลยฮะ โอเคครับ คู่ที่หนึ่งผ่านไปแล้วฮะ คู่ที่สองเริ่มกันเลย Forest กับ West Ham ครับ สิบ ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาฮะ Nottingham Forest ชนะ ห้า แล้วก็แพ้ ห้า โอ้โห แม่งไม่เน้นเสมอไว้คู่นี้ <laughs> อย่างนี้ชอบเลยเล่นมันทั้งคู่ โดยจากสถิติ สาม ครั้งล่าสุดครับ Forest ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนมา สาม เกมติดเลยฮะ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นบอลในบ้านเนาะเห็นไหมครับ ตัวแดงในบ้านทั้งนั้นเลย อ่า แต่ผลไม่รู้ครับวันนี้จะเป็นไงฮะ เรามาคอยดูคอยชมกันอีกทีหนึ่งครับ Forest ครับ ห้า นัดโดยรวมฮะ ชนะเพียงแค่หนึ่ง เสมอสาม แล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับ โดยเกมล่าสุดฮะบุกไปเสมอพาเลซคาบ้านมาด้วย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ และเปิดบ้านในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สาม ประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มดีอีกแล้วครับ ฟอเรสต์ปีที่แล้วก็โหยร้อนแรงจนท้ายฤดูกาลมัน drop ลงว้าเสียดาย อ่ะทีนี้เรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเขา สิบ นัดครับในพรีเมียร์ลีก อ่าชนะถึง ห้า เลยเนาะเล่นในบ้านเสมอ สอง และแพ้ สาม เนี่ยฮะท้ายฤดูกาลมัน drop เยอะมากเลยเนี่ย เสมอเลสเตอร์ เสมอแพ้เบรนท์ฟอร์ด แพ้เอเวอร์ตัน โอ้แต่ก่อนหน้านั้นดูดิ ชนะเซาชนะไบรตัน เจ็ดศูนย์ เสมออาร์เซนอลด้วย ชนะแมนซี ชนะแมนยู ต้องบอกว่าปีที่แล้วเป็นปีของปีทองของฟอเรสต์ที่เกิดขึ้นมาเฉิดฉายในพรีเมียร์ลีกเลยฮะ น่าจับตาอีกทีมหนึ่งแล้วครับ ส่วนทางด้านเวสต์แฮมฮะห้านัดชนะเพียงหนึ่งครับ เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกม สามเกมนี้ก็แพ้ก็คือแพ้สามเกมติดเลยนะ ล่าสุดครับในคาราบาวแพ้วูฟ สามสอง เปิดบ้านแพ้เชลซี ห้าหนึ่ง แล้วก็เกมแรกครับเปิดอ่าไปเยือนซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ โดนไปสามประตูฮะ เรียกได้ว่าไม่มีแต้มอยู่ในมือเลยแม้แต่แต้มเดียวครับสองนัด แต่นัดนี้จะทำได้หรือเปล่าต้องคอยเชียร์เขาอีกทีนึงนะครับ อ่ะสิบนัดในพรีเมียร์ลีกครับ รวมฤดูกาลที่แล้วนะชนะสาม เสมอสอง และเวสต์แฮมแพ้ไปถึงห้า เวสต์แฮมปีที่แล้วแย่มากครับ เล่นไม่ดีเลยฮะ อยู่ท้ายตารางด้วยซ้ำถ้าป๋าเจมส์จำไม่ผิดเนาะแล้วเล่นนอกบ้านนี่แพ้แทบจะทุกเกมเลย อ่ะเรามาดูตารางคะแนนกันดีกว่าครับ <coughs> เจ้าบ้าน Nottingham Forest ครับ แข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงสี่เสียสองครับ มีสี่แต้ม ส่วนผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมแข่งสองแพ้สองเลยครับ ยิงไปลูกเดียวโดนไปแปดลูกเลยฮะ ยังไม่มีแต้มเลยครับ อ่ะส่วนของทางน้ำนั้น ก็ต้องบอกว่าไหลพอสมควร ก่อนหน้านี้มีครึ่งลูก มีครึ่งครบลูกครับ แต่ขอพูดราคาครึ่งควบลูกแล้วกันเนาะ ครึ่งควบลูกประมาณลบสิบครับ ฟอเรสต์ต่อ ส่วนณปัจจุบันฮะ ครึ่งลูกไม่เหลือแล้วครับ ราคาจะอยู่ที่ครึ่งควบลูกทุกสำนักฮะ ก็จะเป็นประมาณลบสิบหรือบางสำนักก็จะเป็นครึ่งควบลูกขาวนั่นเองฮะ ก็ไหลพอสมควรอยู่เนาะประมาณ ห้าถึงเจ็ด สตางค์เลยโดยเฉลี่ย อ่า น้ำลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด สตางค์ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูเรทราคาหน้างานกันดีกว่าฮะ เนี่ยฮะ ราคากลางเนาะ ฟอเรสต์ต่อประมาณ ครึ่งครบลูก จะว่าขาวหรือจะลบสิบ เอาเป็นลบสิบแล้วกันอะ น้ำได้เก้าศูนย์ฮะ ส่วนรองลบเก้าสิบเก้า อีกราคาทางเลือกครับ หนึ่งเม็ดเต็มฮะ หนึ่งเม็ดลบห้า น้ำลบอยู่แปดศูนย์ครับ รองจะได้เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนอีกราคาทางเลือกฮะ ครึ่งลูกครับ บวกสิบฮะ ต่ออยู่ได้เจ็ดสิบเอ็ดฮะ รองจะได้ลบแปดศูนย์เลย จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ ป๋าเจมส์คาดว่า วันนี้ครับ Nottingham Forest จะเปิดบ้านและชนะคารังตัวเองมาแน่นอนฮะ จากฟอร์มที่ค่อนข้างร้อนแรงมาสักสองปีแล้ว บวกกับเวสต์แฮมปีที่แล้วก็ drop ต้นฤดูกาลนี้ก็ drop ฮะ แถมตอนนี้เวสต์แฮมยังไม่มีแต้มและยังคงต้องการแต้มอยู่นั่นเอง เชื่อว่าเวสต์แฮมจะมาบุกแน่นอนครับ เปิดเกมสู้แน่นอน แล้วจะมีรูโหว่ให้ Nottingham Forest เจาะกองหลังเข้าไปทำประตูได้ค่อนข้างง่ายฮะ บวกกับ Forest เล่นในบ้านโคตรดีเลยฟอร์ม แล้วน้ำก็ยังหลัน ไหลค่อนข้างเป็นใจอยู่พอสมควรเลยฮะ ก็เชื่อว่า Nottingham Forest ครับ วันนี้น่าจะไม่ยากครับ คงจะไม่พลาดสามแต้ม ถ้าตัวเองไม่ทำผิดพลาดอะไรเกินเกินเบอร์เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้เน้นๆจัดหนักไปอยู่ที่ต่อฮะ ต่อ Forest เอาครึ่งควบเลย อ่า ตุ้มหนึ่งก็ได้กินแล้ว น้ำที่เก้าศูนย์ครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบ Forest กดสามครับ หรือชอบ West Ham กดสี่ หรือถ้าใครไม่อยากกดอะไรเลย กดง่ายๆครับ กด Subscribe ให้ป๋าเจมส์หน่อยฮะ กดกระดิ่งฮะ หรือกดไลค์ให้ป๋าเจมส์หน่อยครับ อ่าป๋าเจมส์จะได้มีกำลังใจในการเฟ้นหาตัวดีๆครับ เพราะหาหาคู่มานี่ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน ก็ฝากขอบคุณทุกยอดการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยฮะ อันนั้นคู่ที่สองผ่านไปแล้วครับ คู่สุดท้ายจัดมาเลยครับ แมตช์ครับ คู่นี้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลฮะ สิบครั้งที่ทั้งคู่เจอ ปะทะแข่งกันมาชนะลิเวอร์พูลชนะสี่ครับ เสมอสี่ และแพ้สองเกม ดูเหมือนลิเวอร์พูลจะเหนือกว่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าสองนัดล่าสุดครับลิเวอร์พูล ไม่ชนะอาร์เซนอลเลย ทั้งเหย้าทั้งเยือนครับ เสมอกันมาสองประตูต่อสองทั้งสองเกมเลยครับ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่โคตรมันแน่นอนฮะ เพราะมาเจอกันเร็วมาก อยู่ในช่วง top form ทั้งคู่เลยฮะ มาตัดแต้มกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยก็ว่าได้เนาะ อ่ะ ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลอาร์เซนอลคอยเชียร์ครับพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้เราจะเป็นยังไงเรามาชมกันก่อนฮะ ห้านัดโดยรวมครับอาร์เซนอลไม่ใช่ ลิเวอร์พูลฮะชนะสี่เสมอหนึ่งและยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับช่วงหลังๆนี้โดยแมตช์ล่าสุดครับลิเวอร์พูลไปเยือนนิวคาสเซิลชนะมาสามประตูต่อสองครับและเกมแรกฮะชนะบอลบัตคาบ้านมาสี่ สี่ประตูต่อสองต้องบอกว่าดูเหมือนลิเวอร์พูลค่อนข้างเสียประตูค่อนข้างง่ายจริงๆเลยเนาะดูดิ โดนสองลูกสองเกมเลยอ่ะ อ่ะเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาดีกว่าครับ ดูแนวโน้มสักหน่อยสิบเกมฮะชนะถึงแปดครับ แล้วก็เสมอสอง ยังไม่เคยพ่ายพ่ายในบ้านเลยนะครับสิบเกมล่าสุดนี้ ต้องบอกว่าในพรีเมียร์ลีกนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างแข็งมากครับในบ้านวันนี้จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าบอกฮู้เด้อ <laughs> อ่ะมาดูฟอร์มของอาร์เซนอลครับ ห้านัดฮะชนะสาม แล้วก็แพ้ไปสองเกมครับ อาร์เซนอลอุ่นเครื่องไม่ดีนะแพ้บียาร์เรอัลแพ้สเปอร์มาแต่พอมาเล่นซูเปอร์คัพกับบิลเบาเนี่ยโอ้โห ชนะ สามศูนย์ แล้วก็ สองเกมชนะอาร์เซนอลมาเอ้ยชนะแมนยูกับชนะลีดครับ ต้องบอกว่าปืนใหญ่ไม่ขัดลำกล้องแล้วยิงทุกนัดเหมือนกันนัดสุดท้ายนี่โอ้โหระเบิดฟอร์ม ถล่มลีดไปเลยอ่ะ สิบนัดการเล่นเกมเยือนของอาร์เซนอลครับชนะห้าเสมอห้า โอ้ยเขียนบอสวยเลย ชนะห้าเสมอห้าครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน ก็แพ้แพ้ค่อนข้างยากยากครับอาร์เซนอลแข็งโป๊กเออ ทีนี้โอ้โหหัวตารางทั้งคู่ พักง่ายครับแข่งสองชนะสองทั้งคู่ฮะ ส่วนอาร์เซนอลเจ๋งตรงที่ไม่เสียประตูเลยเนาะอ๋อสมกับเป็นทีมลุ้นแชมป์จริงๆครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเฮ้ย <laughs> อ่ะเรามาดูน้ำกันดีกว่าฮะ ราคาครับก่อนหน้านี้อยู่ที่ครึ่งลูกลิเวอร์พูลมาต่อเนาะ ครึ่งลูกลบสิบ อ่าแต่ปัจจุบันฮะ ไหลไป เหลือปอแล้วก็มีแล้วครึ่งลูกห้วยจะเป็นครึ่งลูกลบสิบด้วยซ้ำไม่รู้ไหลหลอกหรือเปล่าเหมือนกันเนาะแต่ทิศทางของอาร์เซนอลดูดีกว่านั่นเองครับ เนี่ยปอลบสิบปอลบห้าด้วยซ้ำบางสำนักเออเอาเอาอย่างนั้นไป อ่ะทีนี้เรามาดูเรทราคาหน้างานกันดีกว่าฮะ ลิเวอร์พูลครับเปิดราคากลางมาที่ต่อปอลบห้าครับ น้ำได้อยู่เก้าสิบเจ็ดส่วนรองจะได้อยู่แปดแปดฮะ อีกราคาทางเลือกครับเป็นครึ่งลูกฮะ ลบห้า ต่อน้ำลบอยู่เท่าไหร่วะเจ็ดสิบหกอ่าส่วนรองได้หกสิบเจ็ด ส่วนอีกราคาทางเลือกครับเป็นราคาเสมอฮะ ต่อได้อยู่หกสิบหกครับ ส่วนรองจะได้ลบเจ็ดสิบห้า จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับป๋าเจมส์คาดว่าอาร์เซนอลครับแมตช์นี้จะมาเยือนรังของลิเวอร์พูลแล้วอย่างน้อยกำแต้มออกไปหนึ่งแต้มฮะ โดยจะเป็นเกมที่มันแน่นอนครับดูจากราคาสูงต่ำเนี่ยคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่ๆแต่ไม่รู้ฝั่งไหนเนาะดูดิราคาครึ่งแรกก็โอ้โหต่อลูกน้ำดำปิดเลยอย่างเงี้ยน่าน่ามาครับครึ่งแรกน่ามีแน่นอนแต่ดูแล้วเหมือนเป็นเหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจกับ ทางลิเวอร์พูลเท่าไหร่น้ำเนาะ เห็นไหมแม้น้ำก่อนหน้านี้มันครึ่งลูกลบสิบด้วยตอนนี้ไหลมาอยู่ประมาณ เนี่ยราคากลาง เป็นปอ ลบห้าเลย ต่างกันเยอะมากอ่ะก็ดูแล้ว การลงทุนแล้วก็ข้อมูลที่สมเหตุสมผลที่สุดเนาะควรน่าจะต้องอยู่อาร์เซนอลครับ เพราะฉะนั้นป๋าเจมส์ขอให้เน้นจัดหนักไปที่รองดีกว่า เอาลองปอเลยปอลบห้า เออน้ำอยู่แปดแปดเลขสวยด้วย เนี่ยเหมือนไลน์แอดป๋าเจมส์เลยเออ เจ เอ็ม แปดแปด เออสงสัย อาร์เซนอลจะมีดวงไว้เฮ้ย <laughs> หยอกหยอกนะครับก็ถ้าราคามันต่อมากกว่านี้แล้วเป็นเป็นน้ำดำอ่ะก็น่าจะอยู่ ลิเวอร์พูลแหละคอยดูอีกทีครับว่าพรุ่งนี้น้ำจะไหลไปทางไหนเนาะ ยังไงก่อนเตะก็เช็คราคาก่อนฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เตะกันเร็วบอลเร็วคงยังจะไม่นอนกันหรอก ถ้า มันเป็นปอไหลมาประมาณเป็นน้ำดำสักเก้ากว่าเนาะ เก้าห้าลงไป เอ้ยโอ้โหนี่มันเก้าเก้า เก้าห้าลงไป เออถ้าลิเวอร์พูลนะ น้ำมันประมาณนี้ ราคาปอเนาะเก้า เก้าห้าลงไป ถือว่า อาจต้องกลับฝั่งมาอยู่ลิเวอร์พูลต่อนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำแดงราคากลางปอแบบเนี้ยเชื่อว่ารองน่าจะ สมเห็นสมเหตุสมผลมากกว่าอยู่ลิเวอร์พูลฮะ แม้จะเล่นในบ้านลิเวอร์พูลก็จริงฮะแต่อาร์เซนอลครับ สองสามแมตช์หลังนี้รู้สึกว่าจะไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลย อ่าใช่สองสองเท่าสองเกมเลยเย้าเยือนก็สมศักดิ์ศรีแชมป์กับรองแชมป์ปีที่แล้วล่ะฮะ อ่าโอเคครับนั่นก็คือสามคู่จากลีกใหญ่พรีเมียร์ลีกใครชอบลิเวอร์พูลฮะกดห้า ส่วนอาร์เซนอลครับกดหกฮะ หรือใครมีทีเด็ดครับพิมพ์ลงมาได้ในคอมเมนต์นะฮะ เผื่อประเจมอาจจะลอกการบ้านด้วยก็ได้ <laughs> อ่ะ ขอคนละหนึ่งตัวเนาะ ป๋าเจมส์จะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับสำหรับใครที่คอมเมนต์ไว้ขอบคุณล่วงหน้าเลยฮะ แล้วก็ป๋าเจมส์ขอฝากกลุ่ม วี ไอ พี ไว้หน่อยนะครับในนั้นมีเซียนหลายท่านครับคอยวิเคราะห์แล้วก็เสิร์ฟทีเด็ดกันแบบนี้ฮะนอกจากหน้าช่องที่เขาทำกันอยู่ด้วยนะฮะก็ทักทายป๋าเจมส์มาได้ที่ ไลน์ แอดครับ เจ เอ เอ็ม แปดแปด ฮะ หรือช่องทางหนึ่งครับกดลิงก์ปักหมุดในคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวป๋าเจมส์จะ ดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ให้แบบฟรีๆครับเพียงเป็นท่านเป็นสปอนเซอร์กับทาง เอาไม่ใช่ขอเป็นสมาชิกกับทางสปอนเซอร์เราฮะ ก็ป๋าเจมส์ยินดีครับยินดีต้อนรับสู่รายกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะฮะทักทายมาครับ แล้วเดี๋ยวป๋าเจมส์จะพาไปบวกฮ่า อ้าว เดี๋ยวป๋าเจมส์สรุปให้ฟังกันอีกทีครับ คู่แรกครับ ไบรตันกับแมนแมนซิตี้ฮะป๋าเจมส์ให้ลองไบรตันไป ครึ่งลูก คู่ที่สองครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ป๋าเจมส์ให้ต่อไปครึ่งควบลูกครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลป๋าเจมส์ให้ลองอาร์เซนอลที่ปอลบห้าฮะโอเคนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงเอาไว้หน่อยนะฮะป๋าเจมส์อัพคลิปโหลดลงทุกวันฮะจะได้ไม่พลาดการลงทุนดีๆแบบนี้ครับ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ป๋าเจมส์ในการ ใช้เวลาทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเสนอให้ทุกท่านทุกวันครับ อ่ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ